เป็นผู้นำในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะพาท่านนะคะ มาร่วมบุญที่วัดศรีขุนหาญนะคะอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตอนนี้ก็มีโรงทานนะคะ ไว้ ให้กับ คณะ
ประนมมือขึ้นกล่าวคำถวายมาตรการ
ญาตินะคะ ที่มาทำบุญสังฆทานนะคะ ที่วัดศรีขุนหาญนะคะก็มี
กล่าวนะโมตัสสะครับ
หลายท่านนะคะที่มาทำโรงทานนะคะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
ค่ะค่ะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
เห็นไหมคะว่า
นะโมตัสสะ
ตรงนี้ก็มี
ภะคะวะโต
ลูกชิ้นนะคะ
อะระหะโต
มาร่วม
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ทำโรงทานด้วยนะคะ
นะโมตัสสะ
โรงงานลูกชิ้นโกเด้งนะคะ
ภะคะวะโต อะระหะโต
สวัสดีค่ะ โรงงานอยู่ที่ไหนคะ
สัมมา
ขุขันธ์ค่ะ
สัมพุทธัสสะ
อำเภอขุขันธ์นะคะอ๋อค่ะ
อิมานิมะยังภันเต
ทำเกี่ยวกับลูกชิ้นอะไรคะ
หมูเนื้อค่ะ
หมูกับเนื้อเหรอคะอ๋อสองอย่างใช่ไหมคะ
หลายอย่างอยู่ค่ะดินหมูเนื้อก็มี
อ๋อหลายอย่าง ค่ะ อันนี้มาร่วมทำสังฆทานด้วยเนาะค่ะ
สังฆทานานิ
ก็เป็นลูกชิ้นนะคะ มาจากโรงงานนะคะโกเด้งค่ะสาธุด้วยนะคะ
สะปะริวารานิ
ค่ะ
ภิกขุสังฆัสสะ
เห็นไหมคะว่าน่ารับประทานมากเลยนะคะ
โอโณชยามะ
วันนี้โรงทานโรงงานมาเองนะคะ ก็ขอสาธุอนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะคะ
สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะตะกะภัตตานิ
ค่ะก็เป็นโรงทาน
จตุปัจจยานิ
บริษัท ดัชมิลนะคะ
สังฆทานานิ สะปะริวารานิ
เกี่ยวกับพวกนมดัชมิลก็มาร่วมบุญด้วยนะคะเฉาก๊วยนะคะ
ปฏิ ตุ
แล้วก็
อมหากันเจวะ
โรงทานร้านสีนิยมนะคะ
มาตาปีตุ
ค่ะ นี่โรงงานมาเองใช่ไหมคะ
อาที ยาตกานานิ
คะ โรงงานมาเองใช่ไหมคะ
ค่ะดัชมิลขุนหาญนะคะอร่อยดีมีประโยชน์กินได้สวยได้
กาลตกา
ค่ะ
รวยนะคะ
ทีฆ
วันนี้มาร่วมบุญโรงทานด้วย
ดัชมิลค่ะ
ปิตา
เนาะ
ใช่
ยะ
ค่ะสาธุด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะสาธุ
ค่ะค่ะสาธุค่ะ
ยา
ค่ะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้
ก็เป็น ค่ะดัชมิลของที่อำเภอขุนหาญนะคะ มาร่วมบุญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
โรงทานนะคะ
ขอน้อมถวาย มัตตกะภัตตาหาร
ค่ะ ตอนนี้
จตุปัจจ
พระคุณเจ้าก็กำลัง
ั ย พร้อมกับของบริวาร
ถวายสังฆทานนะคะ
ทั้งหลายเหล่านี
แล้วก็อนุโมทนาด้วยนะคะ
้
นี่ก็เป็นโรงทานของ
และขอภัตตาหาร
ผอ.นงนภัสสายหงส์นะคะ
แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จง
อันนี้มีอะไรมาลงทานด้วยคะวันนี้
รับ มัตตกะภัตตาหาร
วันนี้ไอศกรีมค่
จตุปัจจัย
อ๋อไอศครีม
ะ
พร้อม
ไอ
มาจาก
กับของ
ศกรีมค่ะ
ทางไหนคะ
บริวาร
เทศบาลตำบลขุนหาญค่
อ๋อมาจาก
ทั้งหลายเหล่า
ะ
ขุนหาญใกล้ๆนี่เนาะ
นี้
ค่ะ
เป็นสัง
ค่ะ วันนี้มาร่วมบุญเป็นไงบ้างคะ
ของข้าพเจ้าหลาย
มีความสุขมากเนาะ ค่ะอิ่มบุญเนาะสาธุด้วยนะคะค่ะค่ะ
เพื่อประโยชน์เพื่อผล เพื่อความสุข
ขอบคุณค่ะ ค่ะเห็นไหมคะว่าทุกท่านวันนี้ก็มีความอิ่มเอิบนะคะ
เพื่ออุทิศส่วนกุศล
ก็จะมีเนี่ยค่ะ
ถวายแด่
โรงทานพวกแตงโมนะคะโรงทานชายเล็กนะคะ
พระครูสิริจันทัศน์ ผู้เสวยอุดมสุข
ตลาดขุนหาญนะคะ
สถิตในทิพย์วิมาน
ค่ะมีเยอะมากเลยเห็นไหมคะ
สุคติสถาน
โรงทานบ้าน
และแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ศรีขุนหาญนะคะ
ตลอดกาลนานเทอญ
โรงเรียนบ้านสิริขุนหาญ
จากนี้ไปนะครับผมจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับพระผู้มีเกียรติ
ก็ มาร่วมบุญด้วยนะคะก็มีหลายโรงทานมากเลยนะคะ
ทีนี้ได้เป็นผู้กล่าว
ที่มา
ฝ่าย นะครับให้ประเคนเมตตา
ถวายสังฆทานแล้วก็มาทำโรงทานนะคะ
รูปที่หนึ่งขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกจันวงศ์
ตอนนี้คนก็เริ่มมา
นายกแก้ววงดีตำบลขุนหาญ
หาอะไรรับประทานนะคะ
นะครับรูปที่สองขอเรียนเชิญคุณประจวบทรงทรัพย์ประธานสภาเทศบาลตำบลขุนหาญ
ตามโรงทานต่างๆนะคะ
รูปที่สามขอเรียนเชิญท่านกำนันคุ้มครองอาจเจริญรองประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอขุนหาญ
ค่ะนี่ก็เป็นโรงทาน
รูปที่สี่ขอเรียนเชิญดร.เพ็ญศรีสารู
ร้านอิสลามพรปินติ้งนะคะพร้อมคณะญาติบ้านนานะคะ
อนุกรรมการบริหารเป็นกลยุทธ์นะครับสนจ.
เราก็จะมีนะคะ
จังหวัดศรีสะเกษรูปที่ห้าขอเรียนเชิญท่านกำนันตำบล
ไปที่ไหนก็จะเจอนะคะ น้องเขาจะมาทำโรงทานแตงโมนะคะทุกที่นะคะ
ทองกำนันอำเภอเมือง รูปที่หกขอเรียนเชิญคุณอนงมีใจแสงนายกำนันเทศบาลตำบลขุนหาญ
สวัสดีค่ะวันนี้มาร่วมบุญอีกแล้วนะคะ
รูปที่เจ็ด
สาธุด้วยนะคะ
ขอเรียนเชิญท่านกำนันทองผู้ใหญ่บ้านคนรักหมู่ที่13ตำบล
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้คะมาร่วมบุญที่
รูปที่ 8ขอเรียนเชิญท่านประเพณีโกแก้ว
วัดศรีขุนหาญนะคะมานานหรือยังแต่เช้าไหม
หมู่ที่ 4ตำบลทอง รูปที่9ขอเรียนเชิญคุณพ่อประพันธ์ทองเหนือ
อ๋อค่ะวันนี้ก็แจกแตงโมเหมือนเดิม
นายเทศมนตรีตำบลทองนะครับ
อ๋อค่ะ เริ่มแจกกี่โมงคะ
และรูปที่ 10 ขอเรียนเชิญคุณพ่อบงกฎ
น่าจะอีกสักพักนึงเดี๋ยว
พาจาก ผู้ใหญ่อำเภอสอง
อ๋อค่ะ
ให้ข้างหน้าแจกก่อนเดี๋ยวข้างหลังค่อยแจก
ขอโอกาสนะนะครับ
อ๋อค่ะ อนุโมทนาด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ สาธุทุกบุญค่ะ เห็นไหมคะว่าโรงทานที่นี่นะคะ ก็คือ คนจะมาเยอะนะคะ ก็ได้อิ่มบุญกันทุกท่านเนาะนะคะ คนละลูกใช่ไหมคะที่แจกกัน อ๋อค่ะคนละลูกค่ะค่ะ
ขออนุญาตในการพิธีการที่นะครับ
สวัสดีค่ะ
ที่
ปฏิบัติหน้าที่เสร็จแล้ว
ค่ะเห็นไหมคะว่าที่เขตอำเภอขุนหาญนะคะ จังหวัดศรีสะเกษก็ยัง ทำบุญนะคะ ยัง มีเมตตาจิตต่อกันนะคะ นี่ก็เป็น คณะญาติที่มาร่วมบุญแล้วก็มาเข้าแถวนะคะ แจกขนมน้ำส้ม
จ้า
ค่ะสาธุค่ะ
เอาไหนหลอดหนูยังเดี๋ยวเอาหลอดก่อน
วันนี้คนต่อแถวเยอะมากเลยนะคะแม่
โอ้
ค่ะ
แจก
แจกไม่ทันใช่ไหมคะค่ะ
แจกมวนได้ละยายนี่แจกหมดวันเอาก็ยังเด้อ
ค่ะเห็นไหมคะว่าคุณแม่นี่ค่ะใจบุญมากเลยนะคะ
คอยยังก็บ่แม่นเอาแต่บ่ได้ยังค่ะ
ค่ะสาธุด้วยนะคะ
โอ้ยายเอายายเฮ้ยยาย
ค่ะ นี่ก็ต้อง
ยาย
เข้าแถวแบบนี้นะคะ
ถึงไหมเนี่ย จะไปไหนล่ะจะถึงแล้ว ในการนี้
ก็คือต้องเข้าแถวนะคะ
นะครับ นี้นะครับ
จะเห็นนะคะว่าโรงทานที่นี่ก็ ต้องเป็นระเบียบนิดนึงนะคะ
ให้ผู้มีผู้
ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมบุญกันวันนี้นะคะ
เป็นอย่างมากนะครับ จะอนุโมทนาให้พรในช่วงที่ ทางท่านครูจะติดภารกิจนะครับสังเกตเรื่อง
ค่ะนี่ก็จะเป็นวัดศรีขุนหาญนะคะ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
โอกาสนี้เองกับผมขออนุญาตกราบนิมนต์นะครับหลวงพ่อ
เห็นไหมคะว่าโรงทานที่นี่นะคะ
บุญมีประภัสสโร
เยอะมากเลยนะคะ ก็ยังมีคณะญาติธรรมนะคะ
วัดสติราชวรมหาวิหารนะครับพระอารามหลวงกรุงเทพ
ยังศรัทธามาร่วมบุญกันนะคะวันนี้วันก็ได้มา
นะครับพร้อมในนามของศิษยานุศิษย์ทั้งฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาสได้กล่าวสัมโมทนิกถา
ร่วมบุญด้วยนะคะ
ชื่นชมอนุโมทนาทุกส่วนฝ่ายขออนุญาตกราบนิมนต์ครับ
ด้านหน้าโน้นก็จะเป็นกองอำนวยการนะคะ สามารถที่จะร่วมบุญได้นะคะ วัดศรีขุนหาญแห่งนี้เป็นวัดที่อยู่ในเขต อำเภอขุนหาญนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เห็นไหมคะ วัดที่นี่ก็มีความสะอาดแล้วก็
สวัสดีเจริญพรท่านญาติโยม
สวยงามมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ
ชาวอำเภอขุนหาญ วาระครบมาปีนี้ก็ไปทำบุญทุกๆปี ให้ อุทิศส่วนบุญกุศลให้แก่ อดีตเจ้าคณะอำเภอขุนหาญ หลวงพ่อพระครูสิริกันทลักษณ์ สมัยก่อน ท่านอยู่ที่บ้านพิพวยเขาก็นิมนต์ไปเป็นรักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอกันทรลักษณ์ อยู่กันทรลักษณ์อยู่พักหนึ่ง ท่านก็สร้างศาลาหลังใหญ่เป็นไม้ตะเคียน หลังใหญ่ มาตอนหลังท่านเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ ว่า เจ้าคุณพระเทพวรมุนีเสนปัญญาวชิโรท่านมาเป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดมหาพุทธารามแต่เป็นเจ้าคณะจังหวัดก็นิมนต์ให้ท่านไปช่วย อยู่นั้น ท่านก็ไปช่วยสร้างโบสถ์ที่วัดมหาพุทธาราม พอมาตั้งอำเภอขุนหาญท่านเลยส่งให้มาเป็นเจ้าคณะอำเภอขุนหาญอยู่นี้ แล้วอาตมา ก็เป็นลูกศิษย์ท่าน เพราะในตระกูลอาตมา ก็ไม่มีใครเคยบวช พอดี เพราะอาศัยหลวงพ่อเนี่ยได้บวช และได้บวชมาตั้งแต่นั้นก็ ยังไม่ เคยได้ออกไปไหน แต่ก่อนท่านเชิญเนี่ยให้อาตมานิมนต์ให้มาอยู่ทั้งนี้อาตมาบอกว่า อย่าให้อาตมามาอยู่เลยมาอยู่ไม่นานอาตมาก็จะสึก ถ้าอยู่ทางโน้นก็อาจจะพอทนได้นะ ฉะนั้นอาตมาก็แต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งมีอะไรก็ได้ทำงาน คืองานของท่าน วันที่28 สิงหานี้ทุกปีถ้าอาตมาไม่ติดอาตมาก็จะมา ฉะนั้น คราวนี้ มาเห็นญาติโยมชาวอำเภอขุนหาญ พระสังฆาธิการได้มาร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ ดวงวิญญาณของท่านที่ท่านได้ลงไปแล้วอาตมารู้สึกดีใจมาก และก็ ถึงท่านจะสิ้นไป เจ้าวัดวันนี้อาตมาก็มีอะไรที่จะช่วยจะทำก็ช่วยทำไปจากนี้ไป จะนั้นจึงคราวนี้ขอดีใจ มากที่ญาติโยมได้มาร่วมบุญกุศลอุทิศถวายแก่ท่าน ขอให้ท่าน มีความสุขในสัมปรายภพข้างหน้า นั่นเองแต่ก็ขอขอบใจขอบคุณ พวกญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาร่วมทำบุญในครั้งนี้ และก็เห็นความสมานสามัคคีของชาวขุนหาญ มีศรัทธาไม่เคยได้ขาด จากนั้นบางท่านอาจจะ เห็นหน้ามาจำไม่ได้ เพราะมาเรื่องมานานบางองค์ก็ได้ สึกไปล้มหายตายจากไป อยู่ไม่กี่องค์ก็พอจำกันได้ ฉะนั้นก็คราวนี้พวกญาติโยมทั้งหลายได้ทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้ท่านขอให้ดวงวิญญาณของท่านไปสู่สำเร็จและพบในที่ดีที่งามข้างหน้านั้นเถิดเอาสวัสดี
ขอกราบขอบพระคุณความเมตตานะครับจากหลวงพ่อบุญมีประภัสสโร นะครับผู้นำของศิษยานุศิษย์วัดป่าสงฆ์และมหาฆราวาสจากนี้ไปนะครับพระสงฆ์พระพิธีตั้งพระพิธีสวดพุทธมนต์พิธีสวดปฏิตาบังสุกุลโดยท่านพระครูศรีโพธาลังการท่านจะได้ภาวนาให้พรนะครับท่านนี้แล้ว กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับถวายแด่ท่านพระครูสิริกันทลักษ์ได้รับส่วนกุศลรับอนุโมทนา ดังเจตนาปรารภของท่านและรับพรครับ
ขอโอกาส หลวงพ่อบุญมี ประภัสสโร ขอคารวะต่อดวงวิญญาณของหลวงพ่อพระครูสิริกันทลักษ์ ตอนนิโรโธ วันนี้ เป็นวันที่สำคัญ อีกวันหนึ่งของคณะสงฆ์อำเภอขุนหาญ ชาวพุทธอำเภอขุนหาญ ที่มีความเคารพ